สวัสดีครับผม จากคลิปที่ผ่านมานะครับ เราทำการทดสอบ เก็บข้อมูลเบื้องต้นในช่วงอายุ 45 วันไปแล้วนะครับ มันจะเป็นมีทั้งกระหล่ำดอกกระหล่ำปีกลมกระหล่ำหัวใจไปแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวจะให้ดูภาพตัวนี้ที่ ท่านผู้ชมเห็นนะครับ อีก 3-4 แปลงเนี่ย ตัวนี้จะเป็น อีกชุดหนึ่งเลย เพราะชุดที่แล้วเนี่ยเราปลูกเมื่อวันที่ 2 กุมภานะครับ มันจะเป็นช่วงปลายปลายฤดูหนาว ซึ่งปีนี้ลำปางแปลก อากาศค่อนข้างจะหนาว หนาวยาว ปกติจะหนาวแค่ประมาณเดือน ธันวามกรานี่ก็หมดละ แต่ปีนี้กุมภายังมีหนาวหนาวติดหนาวอยู่หน่อยๆนะครับ ผมก็เลยว่าตัดสินใจเอา เราอยากแบบร้อนเต็มๆ เอาถ้าว่ากระหล่ำปีกลมกระหล่ำดอกเจอร้อนเต็มๆมันจะเป็นยังไง เราก็เลยทดสอบอีกชุดหนึ่ง ชุดนี้เราลงปลูก วันที่ 24 กุมภาพันธ์นะครับ 24 กุมภาพันธ์ วันนี้วันที่ 20 มีนา อายุต้นนะครับ ดูต้นนี้ อันนี้คือกระหล่ำปีกลมนะครับเราจะมีทั้ง3สายพันธุ์ครับ มีทั้งเบอร์1โลนินสมอธรรม ตัวนี้ อายุประมาณ 25 วัน 25 วันนี่คือ จากวันที่ 24 กุมภามาจนถึงวันนี้นะครับ เจอร้อนเต็มๆเราดูครับ ตอนนี้สภาพต้นค่อนข้างจะโอเคอยู่ แต่จะเข้าหัวไม่เข้าหัว ติดตามช่องต้นข้าวต้นน้ำฟาร์ม Channel และพี่น้องเกษตรกรก็จะได้เปิดมุมมองแลกเปลี่ยนประสบการณ์ว่าปลูกพืชเขตราบไม่ใช่เขตดอยนะครับ ไม่ใช่ภูเขา กระหล่ำปีเข้าหัวไหมนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว ต้องบอกไว้ก่อนว่าการทำเกษตร เราต้องศึกษาตลอดเวลา มันไม่มีสูตรตายตัวนะครับ บางครั้งเราเชื่อความเชื่อเก่าเฮ้ยปลูกต้องปลูกที่อากาศหนาวนะ ต้องอย่างนั้นอย่างนี้ จริงๆแล้ว บางพันธุ์ทางบริษัทหลายๆบริษัทที่เขา นำมาจำหน่ายเมืองไทยเนี่ยเขาทำการทดสอบแล้วว่า มันสามารถปลูกได้นะครับ แต่เพื่อความมั่นใจทั้งตัว บริษัทศูนย์เพาะกล้าเองเนี่ยต้นข้าวต้นน้ำฟาร์มเราจะเพาะกล้าขายจำหน่ายเกษตรกรเราก็อยากจะให้เกิดความมั่นใจทั้งคนเพาะทั้งคนปลูกว่ามันเข้าหัวจริงฉะนั้นสิ่งที่ทำได้สุดคือปลูกเลย นะครับ ปลูกเองกับมือเราจะรู้ทันทีว่า พันธุ์ไหนปลูกแล้วในหน้าร้อนพันธุ์ไหนแข็งแรงพันธุ์ไหนเข้าหัวพันธุ์ไหนให้ผลผลิตสูงกว่ากันนะครับ แต่ถ้าในหน้าหนาวเราก็จะทดสอบในหน้าฝนก็จะทดสอบเพื่อให้ได้ข้อมูลอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นประโยชน์กับทางตัวเกษตรกรทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เราฝากคุณแค่นี้ก่อนนะครับแต่ยังไง มีโอกาสที่ต้นข้าวต้นน้ำฟาร์ม Channel จะทำการทดสอบสายพันธุ์แล้วก็เก็บข้อมูลต่ออย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการ แชร์ข้อมูลนะครับ เราไม่ได้บอกว่าเรา 100% ในเรื่องของข้อมูล แต่เป็นประสบการณ์ตรงที่เราปลูกเอง ที่อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง ในช่วงแต่ละช่วงเพื่อนำข้อมูลตัวนี้มาแบ่งปันนะครับ ก็หวังว่า ข้อมูลที่เราให้มาเบื้องต้นนี้จะมีประโยชน์กับการตัดสินใจของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ที่คิดว่าจะปลูกผักในฤดูร้อนจะใช้พันธุ์ไหนดีนะฮะก็ลองติดตามชมต้นข้าวต้นน้ำฟาร์ม Channel ได้ต่อไป ขอบคุณมากครับ